สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมเองไดมอนด์แล้วอยู่กับเกม ที่เราสามารถเอเลี่ยนเป็นประชาชนได้เป็นคนบุญ ตึง ว้าวสว่าง นี่ผมอยู่ในเมืองที่ อันนี้มันเกมผีเลยอ่ะมันมองอะไรไม่เห็นเลย มืด ไหนๆก็มาละผมเป็นทหารนะเลือกเป็นทหาร นี่มีปืน นี่คือการปล้นไม่กดไลค์จะยิงเลยปั้งอ้าวรีโหลดกระสุน แล้วเราก็มีบ้องข้าวหลาม ที่เอาไว้ใส่หัวใครหรือไม่ได้ แต่ตอนนี้เราต้องทำอะไรทำไมมันมืดจัง อะไรรถ วู้ รถจี๊ป รถจี๊ป นี่นะ คนมันใครจะไปมองเห็นบ้าง ถอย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  ปะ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 โอ้ย ปะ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  ปะปะปะไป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 เข้าไป นี่นะเขาปรับนะก่อน โอเคไปไปดิ ทีนี้ผมยังไม่รู้นะว่ามันอยู่ตรงไหน ผมไม่รู้นะหน้าตาเอเลี่ยนเป็นยังไง ขับไป คนนี้ของเราหาเนี่ยเรียนอะไร ผมปรับ เลย เริ่มไหม โอเคทุกคน โอ้ยมันอยู่ตรงโบสถ์เลยอะ เอาแล้วมา อุ้ยน่ากลัวเนี่ย ตอนนี้ เราได้เจอกับประชาชน ใช่ไหม โอ้ยแหลกจังวะ หรือไปใช้ไปมัน เดี๋ยวเราจะเข้าไปในอันนี้นะครับ โบสถ์ ระฆังตกมาปัง <laughs> ตาย มีทางออกโบสถ์เห็นไหมเนี่ย โบสถ์ไม่มีทางออกเหรอ โบสถ์จีน โบสถ์จีน ลองยิงดู ลองยิงดู ฟิวตู้โบ แข็งแรงกว่าไอ้หุ่นตัวนั้นอีก ยิงไม่เป็นไรเลย ไม่เจอนะ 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 เฮ้ย เราขึ้นไปด้านบนนี้มีบันไดด้วย ขึ้นได้ไหมเอ้ย ขึ้นได้ เออ ห้ามวิ่งนะ ห้ามวิ่งนะ เกิดการต่อสู้นะครับ ขึ้นไปดิ เออ หลังคาโบสถ์ ยิงกันละระนาวเลยครับตอนนี้ เราอย่าไปยอมแพ้ครับ ปัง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 เฮ้ยมีเฮลิคอปเตอร์ด้วย เอาว่ะเฮลิคอปเตอร์อยู่ด้านบนอ่ะ ระดมระดมระดมยิงระดมพลเอาวะเอาวะเอาวะเฮ้ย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  เอฟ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 ไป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 อโพคาลิปเนี่ยอโพคาลิปดูคาลิป ยิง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  เอายาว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  หลังไม่เข้าเนาะ เออเออเออยิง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  เออมันได้ตังค์ปะเนี่ย ได้ตังค์ปะเนี่ย อุ้ยได้800เรายิงดิเรายิงไปเลย อุ้ยเยอะๆอยู่ ก็ยิงรัวเลยได้เงินดิ โยโยโยโป้งปังไปอย่างโล่งไม่ได้เปิดเสียงเอฟเฟกต์บอกเลยโคตรเบา เดี๋ยวเราเปิดดูเราเปิดดู โอเคเราเปิดเสียงแล้วข้างบน หนึ่งขีด ไม่ดีเลย เอาเต็มเอา3 ขีดอ่ะ โอ้ยเสียงดังเสียงดัง เราขึ้นเลยเราขึ้น โอ้โหแล้วมันไปไหนของมันเนี่ย เราต้องค่อยๆไปครับทุกคน ว้าวว้าว ยิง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 แบบอะไรนะ แอนิเมชันไม่โหลด เฮ้ยตอนนี้มีสองตัว ไม่ตายสักทีนึงเลยเอเลี่ยนคนอื่นเลยเอาเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยตายแล้วตายหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง โคตรจะเออ ทำไมเลยไหมไม่เจ็บเจ็บโอเคไม่ fall damage ปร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  ว้ายระเบิด เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เสียงดังโคตรๆเลยตอนนี้ บ๊ายบาย ไว้กันใหม่นะใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็บอกมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยบ๊ายบาย